ส่วนทางด้านพลตรีเดชอุดมนิชรัตน์ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ได้ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่บริเวณด้านหน้าค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์พร้อมมอบน้ำดื่มและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแก่กำลังพลที่ประจำจุดบริการประชาชนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นอกจากนี้ยังมีชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกไว้บริการตรวจรักษาสุขภาพในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยค่ะ จากนั้นนะคะผู้บังคับการจังหวัดทหารบกบุรีรัมย์ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมจุดบูรณาการความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พร้อมนำสิ่งของรวมทั้งกาแฟและเครื่องดื่มชูกำลังไปมอบให้กับกำลังพลและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านเส้นทางสาย สองหนึ่งหก บุรีรัมย์นครราชสีมาบริเวณจุดบริการประชาชนหนองผาองค์อำเภอลำปลายมาศค่ะ ช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศและข่าวกีฬาค่ะ
ค่ะ